รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมพัชระโพเจริญ เนชั่นทีวี ที เค ที Channel วันนี้เรามาตามรอย นักบุญแห่งล้านนาหรือว่า ต้นบุญแห่งล้านนา ครูบาศรีวิชัยครับ ขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ อนุสาวรีย์ครูบา ศรีวิชัย ที่ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ครับ ซึ่ง นักบุญแห่งล้านนา หรือครูบาศรีวิชัยเนี่ยท่านมีประวัติ วิจิตรพิสดารนะครับเป็นท่านเป็นนักนักบุญ เป็นนักสร้างเป็นนักปฏิบัติ เป็นนักปฏิเวท ผมเองอาจจะมีความรู้ด้านนี้น้อย เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปที่ วัดล่ามช้าง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้พบกับ พระครูปลัดอานนท์ซึ่ง พระครูปลัดอานนท์ที่ผมจะพาไปเนี่ยท่านเป็นคนเกิดที่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนเพราะว่า ครูบาศรีวิชัยเนี่ยนะครับท่านเป็นคน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวติดตามกับผม ไปที่วัดล่ามช้างเพื่อไปพบกับ พระครูปลัดอานนท์หรือตุ้นนนท์ด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมพัชระภูลเจริญ วันนี้ ผมพาท่านผู้ชม มาเที่ยวตามรอย แต่เป็นรอยของ ครูบาศรีวิชัยครับ หลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมไปนมัสการ อนุสาวรีย์ ครูบาศรีวิชัยแล้ว วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาที่ วัดล่ามช้าง เพื่อมาขอความรู้จาก พระครูปลัดอานนท์ เจ้าวาด วัดล่ามช้าง รองเจ้าคณะตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับนมัสการครับท่านพระครูปลัดอานนท์ครับ
เจริญพรนะ
ขออนุญาต กราบนมัสการท่านว่าท่านเจ้าวาดวัดล่ามช้างหรือตุนนท์นะครับเพราะผมก็มากราบท่านเป็นประจำก็วันนี้ก็ต้องขอนมัสการท่านอย่างนี้ว่า
เจริญพร
กับผมเองเนี่ย มีความศรัทธา ในครูบาศรีวิชัย มานานแต่ว่า ก็ยังไม่ได้รู้ เรื่องราวหรือประวัติศาสตร์หรือประวัติส่วนตัวท่านศรัทธาด้วยความ ในหัวใจแต่ว่าไม่ได้ศึกษาประวัติ ศรัทธาจากวัดปฏิบัติของท่านครับวันนี้ ผมก็เลยต้องมากราบท่านเพราะว่า ท่านเป็นคน
เป็นคนในพื้นที่เป็นคน รอยต่อระหว่างอำเภอลี้กับอำเภอบ้านโฮ่ง
อ๋อครับครับ
ก็เติบโตที่บ้านปางเหมือนกัน
บ้านปาง
บ้านปางบ้านเกิดครูบาศรีวิชัย
ครับครับ
เกิดแล้วก็อุปสมบทเป็นสามเณรแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ที่เชียงใหม่
ครับ
เดิมก็เป็นเด็กก็วิ่งเล่นอยู่บริเวณแถววัดบ้านปางนะฮะ
ครับ
วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อยู่อยู่ที่วัดเพราะว่าบริเวณวัดบ้านปางเนี่ยอดีตเอ่อสัก สามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ยมันจะบริเวณนั้นจะเป็นป่า
อืม
ป่าไม้ที่ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์
ครับ
ณณเวลานั้นน่ะนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเด็กก็วิ่งขึ้นวิ่งลงตามบันไดมั่งเวลาเขามีงานประเพณีมีงานอะไรต่างๆก็จะไปอยู่บริเวณวัดบ้านปางนะ
ครับ อันนี้คือในวัยเด็กของท่านปลัดอานนท์ครับ
ในวัยเด็ก ในวัยเด็ก
แต่ถ้าในวัยเยาว์ของครูบาศรีวิชัยของที่นั่นคงเป็นป่ารกทึบ
ใช่ฮะ เอ่อจะเจริญพรว่าบริเวณที่เป็นชุมชนเดิมของ ชาวบ้านปางอำเภอลีเนี่ย
ครับ
เดิมบริเวณนั้นก็จะเป็นป่าเขาลำนาไพรเอ่อเป็นป่าเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์
ครับ
ในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ เมื่อมีการตัดถนน
ครับ
ความเจริญมันเข้ามาแล้วเนี่ยพอมาถึงยุคครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยท่านก็จะเดินธุดงค์
ครับ
ทั้งเชียงใหม่ลำพูน ลำปางสุโขทัยเพราะว่าจากวัดบ้านปางเนี่ยมันก็จะสามารถ
ครับ
เอ่อถ้าไปทางทิศใต้เนี่ยก็จะไปออกอำเภอเถินอำเภอลี้เออจากอำเภอลี้ก็จะไปออกอำเภอเถิน
ครับ
ก็จะมีรอยต่อไปทางอำเภอสุโขจังหวัดสุโขทัยจังหวัดลำปางนี่นะฮะ
สุโขทัย ครับครับ
ถ้าขึ้นมาทางทิศเหนือก็จะมาจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เชียงราย
ครับครูบา
แล้วก็ครูบาท่านเองก็ ท่านเป็นคน บ้านปางพูดง่ายๆก็คือว่าท่านเป็นคนเป็นพระพระบ้านนอกในสมัยนั้นนะฮะ
ครับ
ในท่านก็มีปฏิปทาในการที่จะ รักษา
อืม
แล้วก็ส่งเสริมพุทธศาสนาในสมัยนั้นนะฮะตามแบบฉบับของชาวล้านนาเราเออแล้วก็อะไรอย่างประเด็นหนึ่งก็คือว่าครูบาท่านจะเป็นพระที่เป็นศูนย์รวม
ครับ
จิตใจของคน คน
คนเมืองคนล้านนา
เขาเรียกคนเมืองคนล้านนาในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านก็ จะเดินทางไปในที่ต่างๆเราจะเห็น ประวัติ ของครูบาศรีวิชัยเนี่ยจะเห็นผลงานในการสร้าง ศาสนวัตถุไว้เยอะมากวัดวารามต่างๆที่เป็นฝีมือแล้วก็เป็นผลงานของท่านที่เด่นชัดที่สุดในในจังหวัดเชียงใหม่
ครับครับ ครับ
ก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพ
อ๋อครับ
ทางขึ้นดอยสุเทพอันนี้ก็จะเป็นผลงานเด่นชัดของครูบา
ครับ
จังหวัดลำพูนท่านก็ไปบูรณะปฏิสังขรณ์รวมถึงสร้างวัด
ครับ
เยอะแยะมากมายหลายๆที่รวมถึงจังหวัดเชียงราย ไกลสุดนี่จากนี้ไปก็น่าจะถึงจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยอ๋อ
ทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ครับ
ที่ท่านเดินทางจาริกแสวงบุญไปสร้างอะไรต่างๆเป็นพระที่ท่านสามารถรวบรวม เอาผู้คนเนี่ยโดยการสร้างศรัทธา
ครับ
ท่านสามารถสร้างศรัทธาโดยการที่ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติสามารถคล้อยตาม
ครับ
แล้วก็เป็นแบบอย่างของการประพฤติปฏิบัติยกตัวอย่างง่ายๆอย่างท่านสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยนะ
ครับ
ท่านก็ ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลยท่านก็ใช้ ในการรวบรวมเอาผู้คนต่างๆที่อยู่ในในสังคมในในชุมชนในเมืองเชียงใหม่
ครับ
ไปช่วยกันสร้าง
ครับ
โดยใช้จอบและเสียมเท่านั้น
ครับ
ไม่มีเครื่องจักรกลอะไรเลยในสมัยนั้นนะ
โอ้ใช้ใช้จอบ เสียมเท่านั้นนะฮะ
ฮะจอบเสียมเท่านั้น
ครับท่านผู้ชมครับฟังจากปากท่านพระครู ปลัดอานนท์เนี่ย ครูบาศรีวิชัยมีวัดปฏิบัติ เป็นพระภิกษุที่จาริกแสวงบุญ
จาริกแสวงบุญ
และยังเป็นนักปฏิเวทอีก
ปฏิเวท
นักสร้างนะครับ
นักสร้าง
สิ่งเหล่านี้ จึงทำให้เกิดศรัทธาจากญาติโยมศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนชาวล้านนา
ใช่
ครับ
รวมถึงพระสงฆ์เราในล้านนาณปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยึดถือแนววัดปฏิบัติดีๆของครูบาท่าน
ครับ
ในการที่จะ นำมาประพฤติ
ครับ
ปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็ตามรอยท่านในการ สรรสร้าง อะไรต่างๆไว้ในสังคมเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ท่านเราเราก็มีครูบา
ครับ
เป็นแบบอย่าง
ครับ
ของอดีตที่ท่านสร้างไว้อย่างเช่น
ครับ
การสร้างถาวรวัตถุก็ดี
ครับ
การทำศาสนสถานเช่นวัดวารามต่างๆเนี่ย เราก็ได้ต้นแบบ
ครับ
จากจากครูบาท่านเหมือนกันเราวัดวารามต่างๆก็จะมีความศรัทธาแล้วก็ ยึดแบบ ยึดแบบที่ครูบาท่านปฏิบัติแล้วเอามา ลงในรายละเอียดในการสร้าง ศาสนสถานอะไรต่างๆมันจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ฟังจากปากของท่านพระครูปลัดอานนท์หรือตุนนท์ของผมแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าเรื่องราวของ ตนบุญแห่งล้านนา ครูบาศรีวิชัย ท่านวิจิตรพิสดารมากครับอยากจะกราบนมัสการถามท่านว่า วัดล่ามช้างเองก็มีประวัติยาวนาน ครูบาศรีวิชัยน่าจะเคยมาที่นี่บ้างไหมครับ
เจริญพรนะครั้งหนึ่งมีบันทึกนะฮะของวัดว่า
ครับบันทึกของวัด
ครูบาศรีวิชัยเนี่ย ท่านนิมนต์
ครับ
มา ทำบุญที่วัดใกล้ๆเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็หลังจากทำบุญแล้วเนี่ยท่านเคยมาจำอยู่ที่นี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งหรือสองคืนประมาณนี้นะที่กุฏิหลังเก่า
ครับครับ
ที่รื้อออกไปท่านเคยมาประจำจำที่นี่เหมือนกันจำวัดที่นี่
ครับ ครับ
ก็เพราะว่าท่านมาทำบุญแล้วก็ญาติโยมเลยนิมนต์ท่านมาพักที่นี่
ครับครับครับนมัสการครับก็เรื่องราวของตนบุญแห่งล้านนามีมากมายนะครับก็ตามรอยครูบาไปกับกระผมครับท่านผู้ชมครับ
ข้าวของแม่ ข้าวกอขอสี่สิบสาม เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ และบริโภคทั่วไป หาซื้อได้ที่ ช้อปปี้ เพจข้าวของแม่ โทร ศูนย์หกสาม หนึ่งสองหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดศูนย์ อีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส อร่อยเหมือนแม่ทำให้กิน หาซื้อได้แล้วที่ช้อปปี้ เพจอีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ไกลจากวัดลาบช้างนะครับ ท่านพระครูปลัดอานนท์ก็พากับผมและท่านผู้ชมมาที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับนมัสการครับ
วัดวัดเชียงมั่นนะเป็นวัดวัดแรกของเมืองเชียงใหม่
วัดเชียงมั่น
วัดเชียงมั่น
เป็นวัดแรกของเมืองเชียงใหม่
วัดแรกของเมืองเชียงใหม่
ครับครับ
วัดแห่งนี้เป็นวัดหนึ่งที่ครูบาท่านมาสร้างไว้
ครับ
สร้างพระวิหารอันนี้ก็คือผลงานชิ้นหนึ่งที่ท่านท่านทำไว้นะฮะมีวิหารแล้วก็มีอะไรต่างๆอีกหลายรายการในในวัดนี้
อ๋อท่านมาสร้างวิหารไว้
วิหารหลวงหลังนี้นะฮะ
ครับครับ
ฝีมือท่านครูบาศรีวิชัย
ครับ ครับ
แล้วก็วิหารหลังเล็กนี้เป็นเป็น เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนครูบาศรีวิชัย
ที่ข้างในใช่ไหมครับที่ที่ผมเห็นนะฮะท่านผู้ชมครับจะเห็นว่า
ข้างในฮะ ข้างใน
รูปเหมือนครูบาศรีวิชัยนี้ ผมไปมาหลายที่ ต่างจากที่อื่นครับ
นี่ อันนี้เป็นของมาคู่คู่มากับวัดนะฮะตั้งแต่สมัยครูบา
ได้เห็น ครับ แสดงว่า ช่างสมัยนั้นก็มี มีแรงบันดาลใจต่างกัน อันนี้เป็น
เป็นวิหารหลวง
วิหารหลวงครับท่านผู้ชมเป็นวิหารหลวง
วิหารที่ครูบาท่านบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้ไว้เมื่อเมื่อท่านที่มา ท่านเคยมาพักที่นี่ฮะครูบาศรีวิชัย
เอาพักที่วัดแห่งนี้ใช่ไหมครับ
วัดวัดเชียงมั่นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ด้านในมีพระประธานแล้วก็มี ภาพวาด
อ๋อ
ด้านด้านด้านในตรงตรง ตรงด้านข้างนะฮะตรงกำแพงมีภาพวาดซึ่งใช้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรทองคำ
อ๋อ
ทองคำเป็นภาพวาดลายทองคำรดน้ำลายทองคำ
ครับครับครับต้อง
สวยฮะสวย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู โอ้วิจิตรพิสดารครับลวดลาย
สวยฮะวิหารหลังนี้บริหารหลังนี้บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อปี
ปานีต
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครั้งเมื่อฉลองเชียงใหม่ครบเจ็ดร้อยปี
อ๋อ ครับเจ็ดร้อยปี
แล้วก็ฉลองวัดเชียงมั่นครบเจ็ดร้อยปีด้วย
อ๋อครับครับ
ท่านพระครูสันติธรรมวัฒน์ท่านเจ้าวาดท่านเป็น ประธานในการบูรณะปฏิสังขรณ์ฮะ
ครับ
ในสมัยนั้น ซุ้มนี้
อ่าสมนี่มันดูจะ
ภาษาภาษาล้านนาคนเมืองเราเรียกว่าโขง
อ๋อครับ
โขงพระ
ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาภาคกลางเขาเรียกว่ามณฑป
มณฑปนะครับ
อาจจะประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ด้านใน
อ๋อด้านในมีพุทธรูปด้วย
มีพุทธรูปด้วย
อ๋อเห็นเห็นแล้วครับเห็นอยู่ด้านใน ข้างหลังพระประธานเป็นพุทธรูป
เป็นพุทธรูป
ซึ่งประดิษฐ์อยู่ในมณฑป
มณฑปหรือโขงฮะ
ครับ
คนบ้านเราเรียกว่าซุ้มโขง
ครับ
พระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปฆ่าคิง พญาเมืองรายนะ
อ๋อ
ตอนปัจจุบันนี้อยู่วัดวัดพระเจ้าเมืองรายแล้วก็ สร้างเป็นเป็นวัดชื่อว่าวัดพระเจ้าเมืองรายที่แรกพระองค์เนี้ย จะมาประดิษฐานที่วัดเชียงมั่น
อ๋อนี่ท่านอ่านอ่านภาษาเมืองได้ฮะ
อ่าอักษรล้านนา
อักษรล้านนาครับท่านผู้ชม
อ่า
เป็นภาพเก่าวิจิตรพิสดารงดงามมากเลย
อันนี้อ่านว่า
ครับ
หล่อพระเจ้านี่คือคือหมายถึง
อ๋อต้มทองหล่อพระเจ้า
อ่าทองหล่อพระเจ้า อันนี้อ่านว่าหล่อพระเจ้า
อืม ครับครับครับท่านผู้ชมครับตุนนท์ท่านอ่านภาษาเมืองได้อักษรเมือง
อันนี้อ่านว่าสลา
สลา
สลาปั้นพระเจ้า
อ๋อ
สลาก็คือช่างอ่ะช่าง
ช่าง ปั้นพระหล่อพระ
คนเมืองเรียกว่าสลา
ครับ
ข้าวของแม่ ข้าวกอขอสี่สิบสาม เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ และบริโภคทั่วไป หาซื้อได้ที่ ช้อปปี้ เพจข้าวของแม่ โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ อีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส อร่อยเหมือนแม่ทำให้กิน หาซื้อได้แล้วที่ช้อปปี้ เพจอีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
นมัสการครับเดี๋ยวท่านจะพาไป ที่
วิหารพระแก้ว
วิหารพระแก้วครับท่านผู้ชมครับ
พระแก้วขาวและพระศิลา
พระแก้วขาวและพระศิลาครับท่านผู้ชม
อ่า อ๋อ อันนี้เป็นเป็นพระศิลา
ครับ
พระศิลาเนี่ยศิลปะท่านเป็นทวารวดีนะ
ครับอ๋อพระศิลาอยู่ด้านในใช่ไหมครับ
พระศิลาองค์องค์องค์ขวานี่นะ
ครับ
แล้วองค์ซ้ายนี่เป็นพระพระแก้วขาว
พระแก้วขาว
หรือชื่อท่านคือพระเสตังคมณี
พระเสตังคมณีนะครับ
อ่า
ครับ ก็ท่านผู้ชมครับเนี่ยมา ไหว้พระเสตังคมณีนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสตังคมณีพุทธพิมพังมหาเตชังมหิทธิกังโยเวพุทธัง นะมัสสันโตสักเขติงโสคมิสติเตเนสังพุทธพิมพัญจะหังวัฒมิสัพพทาครับ คาถาไหว้พระศิลาเจ้าเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศีลาพิมพังสุรูปัญจอิทิเตชังมหาพลังโยเวพุทธังนามัสสันโตนิพพานังโสกเมสติเตเนตังพุทธพิมพัญจะหังมันธรรมิสัพพทานะสันตุเมสัพพะโลกาสัพพะยาวะ โหนตุพุทธศีลา กราบนมัสการท่านอานนท์เลยนะครับ
อันพระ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 แก้วขาวนี่นะหรือพระศิลาเนี่ย
ครับ
คือต้นแบบของพระรอดลำพูน เห็นไหม
อ๋อ เห็นแล้วครับ
องค์องค์พระรอดลำพูนเนี่ยท่านเอาแกะจำลองมาจากพระแก้วขาวเนี่ย
ครับ
เป็นแม่แบบของพระรอดลำพูน
อ๋อ ครับครับ
จะสังเกตดูเวลาพระรอดลำพูนเนี่ยองค์พุทธลักษณะจะคล้ายกับ
องค์เล็ก พระแก้วขาว
พระแก้วขาวอ่า
อ่า ผมก็สังเกตครับ
อ่าพระแก้วขาวเนี่ยเป็นเป็นแม่แบบของพระรอดลำพูน
ครับท่านผู้ชมครับ ตามรอยครูบา ตอนตามรอยครูบาศรีวิชัยในวันนี้เนี่ยท่านพระครูปลัดอานนท์ ก็พากับผมและท่านผู้ชมมาที่วัดเชียงมั่นแห่งนี้ซึ่ง ผม กราบเรียนท่านผู้ชมเลยว่าผมมา เชียงใหม่หลายครั้งเลยแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาที่วัดเชียงมั่น และได้มากราบพระแก้วขาวซึ่ง ในวันนี้กับผม ขออนุญาต กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนซึ่งจะตามรอยครูบา ในโอกาสหน้าเนี่ยจะพาไปที่ จังหวัดลำพูนครับ วันนี้กับผมและทีมงาน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ที่จังหวัดลำพูนครับขอบคุณครับ